ครับวันนี้ก็จะมาพาผ่านด่าน 3 กันครับ ด่าน 3 มันก็จะให้เรายึดพื้นที่เป็นแคมป์อย่างเงี้ยยึดแคมป์ทั้งหมด 5 แคมป์ก็จะเป็นจุดแดงๆที่เห็นในแผนที่เลย เราก็จะยึดทั้งหมดให้ได้ต้องยึดให้ได้ทั้งหมด แล้ววางกำลังให้เต็มพื้นที่มันจะมีเส้นทาง เนี่ยเส้นทางแบบเนี้ยมันจะเป็นเส้นทางเดินขบวนของรถคอนวอย ถ้าเกิดรถคอนวอยมันเดินขบวนมาถึงตรงเนี้ย ตรงไหนวะ เนี่ยครับมันจะต้องเดินมาเข้าตรงเนี้ยได้เราถึงจะผ่านด่านนี้ โดยเทคนิคนะครับ ก็คือ เราให้เราตั้งต้นที่แคมป์ใกล้ๆหมายเลข2นี่ก่อน เนี่ยครับถ้าดูจากในแผนที่เนี่ยให้เริ่มเวียนไปจากทางนี้ ให้เริ่มเวียนไปจากทางนี้แล้วค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อย ไล่ขึ้นมาเรื่อยยึดพวกนี้ยึดพวกนี้ ไอ้แคมป์ที่อยู่ใกล้ฐานเราที่สุดแคมป์เนี้ย ที่อยู่ใกล้ๆฐานเราตรงเนี้ยให้เป็นจุดที่ เราเอาไว้ยึดเป็นจุดสุดท้าย แล้วถ้าเกิดเรายังวางกองกำลังทหารรักษายังไม่เต็มพื้นที่ เราก็ ยังไม่ควรยึดแคมป์ที่5นะพอยึดแคมป์ที่5ปุ๊บ มันจะปล่อยขบวนคอนวอยมาทันทีถ้าเรายังรักษากองกำลังมาได้ไม่เต็มที่ มันจะทำให้พวกศัตรูข้าศึกยิงกองทัพขบวนคอนวอยของเราพังแล้วเราก็จะแพ้มันจะกลายเป็นเราต้องมาเสียเวลาเริ่มเล่นใหม่ ดังนั้นให้ยึด4จุดให้ได้ก่อนจุดแดงๆในแผนที่ ยึดให้ได้ก่อน แล้วก็ เราวางกำลังทหารให้เต็มพอวางเต็มปุ๊บเราค่อยมายึดจุดที่5คือเราพร้อมที่จะปล่อยจุดที่5ก็อย่างที่ผมบอกก็คือ ที่ตรงใกล้ๆใกล้ๆหน้าค่ายเรา ถ้าดูจากในแผนที่ก็ประมาณช่อง E5 ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆพายึดแคมป์ แป๊บหนึ่งผมขอวางกองกำลังป้องกันก่อน ก็ตอนนี้เราก็ ไม่ได้อะไรมากตอนนี้ก็คือ เราต้องวางกำลังให้เต็มฐาน ให้เต็มหน้าฐานเรานี่ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ปืนใหญ่เนี่ยใช้ทหารปืนใหญ่เป็นตัวกันป้องกันเสานี้ไว้และกันการบุกขึ้นฐานด้วย แล้วเราก็จะมาเริ่มเล่นที่เสาตรงเลข4นี่ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มยึดแคมป์อันนี้ไล่ไปเรื่อยๆไล่แล้วก็วางกำลังให้เต็มพื้นที่ ค่อยๆคุ้มครองไป แต่ตอนแรก2จุดเนี้ย คือเสานี้และเสานี้ เราต้องมีกองกำลังคุ้มกันให้แน่นก่อน ตอนนี้ผมก็เริ่มสร้างปืนใหญ่ มาคอย ดักป้องกันฐานก่อน ถ้าผมมีปืนใหญ่ป้องกันฐานอยู่ประมาณ6กระบอกเนี่ย ผมก็จะอุ่นใจแถบนี้แล้ว ยังไงมันก็เจาะผมไม่เข้า พอผม สร้างปืนใหญ่ไว้ป้องกันฐานได้สัก 6-7 กระบอก แล้วก็เอารถถังเฝ้าอีกนิดหน่อย นี่ครับ แนวป้องกันผม ฐานผม ทีเนี้ยผมก็จะไม่ค่อยห่วงแล้วว่าศัตรูมันจะบุกมา ผมก็ปล่อยชิวๆครับ ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกฝั่งนึง ผมจะมาเล่น แถบทางนี้ เพื่อที่เดี๋ยวผมจะเริ่มบุกยึดไล่ไป ไล่ตั้งแต่ค่ายนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มบุก แล้วผมก็จะวางกำลังไว้เต็มแนวตรงนี้ ครับ ส่วนทางฐานผมก็ปล่อยเนี่ยครับ ไม่ว่าศัตรูจะมาแค่ไหน แต่ผมว่าสำหรับผมมีปืนใหญ่เฝ้าฐานระดับนี้ผมว่าเอาอยู่ ครับเนี่ยก็ปล่อยมันไป เรามีปืนใหญ่ประจำฐานแล้ว มีสัก7กระบอก ก็ผมว่าเอาอยู่ละ ตอนนี้ อันนี้ก็เล่นชิวๆ ตอนนี้รถ10ล้อที่หรือรถลากจูงที่ผมเอามาวางไว้ข้างหน้านี่ ก็เหมือนเป็นแนวปะทะด่านแรกของผม ก็คือกะว่าให้ศัตรูมันเสียเวลาหยุดยิง ให้มันหยุดทำลายรถลากจูงของผมก่อน ผมก็เพื่อที่เหมือนจะซื้อเวลาให้ปืนใหญ่ผมระดมยิง ถึงรถ10ล้อผมจะถูกทำลายไปก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยครับ เอาอยู่ครับ เรามีปืนใหญ่คุมแค่เนี้ย แล้วต่อไปเราก็ ไปเริ่มบุกยึดแถบทางนี้ แล้วก็ผมก็จะเอา ผมมีปืนใหญ่ ตอนนี้ผมมีปืนใหญ่ที่นี่ประจำอยู่3กระบอก แล้วก็ ซื้อมาใหม่อีก1คัน เพื่อที่เตรียมจะไปตั้งอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ ไปยึด ค่ายแดงค่ายนู้นก่อน เป็นอันดับแรก ผมก็ ค่อยๆยึดไป ผมเอารถ10ล้อมาเป็นแนวปะทะเฉยๆ เพราะว่าผมต้องการจะทำลายทิ้งอยู่แล้ว ปืนใหญ่เราที่ตั้งอยู่ที่ค่ายนี้มันก็จะช่วยยิงสนับสนุน เนี่ยครับ เราก็ทำการบุกยึดเข้าไป ถ้าเราเคลียร์ทหารบริเวณรอบค่ายได้หมด มันก็จะเริ่ม ทำการยึด แต่ถ้าเรายังเคลียร์ไม่หมด มันก็ยังขึ้นสีแดงอยู่ ผมก็วางกำลังไป นี่ตอนนี้ก็ได้แล้ว1แคมป์ง่ายๆค่ายพวกนี้ยึดง่ายแต่ ด่านเนี้ยที่ยากคือเราต้องวางกำลังคุมโซนให้ได้ คือวางแนวป้องกัน ของรถฮัมวี่ ที่ว่าจะวิ่งไป ที่ว่ามันจะวิ่งมาที่อุโมงค์เนี้ย เนี่ยอุโมงค์เนี้ย แต่เราต้องไปวางกำลังให้เต็มพื้นที่ก่อน เราก็ค่อยๆยึดไป ส่วนทางด้านฝั่งทางฐานเราเราก็ปล่อยเลย หลังจากผมยึดฐานนี้ได้ผมก็ได้เริ่ม วางกำลังพลเพื่อเป็นแนวป้องกัน เส้นทางขบวนคอนวอยนะครับนี่ครับ ผมก็ค่อยๆวางกำลังพลไว้ วางกำลังอาวุธไว้ เพื่อที่ จะป้องกัน เส้นทางของขบวนรถคอนวอย นี่ ก็ตอนนี้แล้วผมก็ได้ทำการยึดค่ายนี้ได้อีกค่ายหนึ่งแล้ว ครับ แล้วผมก็ยึด เสาวิทยุ ตรงนี้ได้ อีกหนึ่งเสาต่อไปเดี๋ยวผมก็จะยึด ฐานนี้ และฐานนี้เป็นลำดับต่อไป แล้วก็จะมายึดเสาวิทยุแดงตรงนี้ ซึ่งอยู่เยื้องๆกับฐานนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะยึดตามลำดับตามนี้ก็ดูการวางแนวป้องกันก็ดูจากแผนที่ผมเป็น ตัวประกอบนะครับจะเห็นว่าผมได้วางแนว อาวุธป้องกันไว้เพื่อไม่ให้ทหารมันบุกเข้ามาแล้วผมก็จะลามเข้าไปใกล้ฐานทัพมันเรื่อยๆแล้วผมก็ได้ทำการยึดฐานนี้แล้วครับ ก็ ตอนนี้ก็เหลือแค่2ฐาน ที่ว่ายังยึดไม่ได้ ก็จะมี ฐานตรงเสานี้ก็ยังยึดไม่ได้ ยังเข้าถึงยากอยู่ ครับ แล้วก็เป็นฐานที่ใกล้ฐานเรา แคมป์ตรงที่ใกล้ฐานเราตรงเนี้ย ไอ้แคมป์เนี้ยผมจะเอาไว้ยึดตอนสุดท้ายพอยึดปุ๊บ แล้วถ้ายึดแคมป์สุดท้ายได้นะ เขาเกมมันจะปล่อยขบวนรถคอนวอยออกมาเลย ผมก็เลยแคมป์เนี้ยมันใกล้ฐานเราอยู่แล้วผมกะรอวางกำลังให้เต็ม เส้นทางก่อน วางกำลังป้องกันให้เต็มเส้นทางก่อนแล้วผมค่อยยึดอันที่ฐานมัน ครับเดี๋ยวผมก็ค่อยๆไล่ยึดไป พอเรายึดเสาส่งสัญญาณจุดสุดท้ายได้ผมก็เดี๋ยวจะทำการยึด ค่ายสีแดงซึ่งเป็นค่ายจุดที่5แล้วก็จะปล่อยขบวนรถคอนวอยนะครับ นี่ครับเสาส่งสัญญาณจุดสุดท้ายที่ผมเพิ่งยึดได้ก็ดูจากในแผนที่ประกอบนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน ครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปยึด ไปยึด ค่ายนี้ที่เป็นจุดที่5ที่ผมยังยึดไม่ได้เพราะว่าผมจะเตรียมกำลังคุ้มกันให้พร้อมก่อนแล้วผมก็จะยึดค่ายนี้เลยเพราะถ้าเรายึดได้เลยปุ๊บเดี๋ยวขบวนรถคอนวอยมันจะปล่อยออกมาเลยถ้าเรายังไม่เคลียร์ถนนเดี๋ยวเราจะโดนลอบโจมตีเอาตอนนี้เราก็ เคลื่อนขบวนไปยึดค่ายครับ ก็ไม่รู้จะมีศัตรูมากน้อยแค่ไหนครับ ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมวางกำลังดักไว้แทบจะหมดแล้วนี่ครับแถบทางนี้จะเป็นอุโมงค์นี้จะเป็นอุโมงค์ที่รถ ของรถคอนวอยจะออกมา เราก็ เตรียมเคลียร์ทางป้องกันทางไว้ เพื่อที่จะไม่ให้โดนลอบโจมตีเราก็ เข้ามายึดค่ายเรื่อยๆครับอันนี้เป็น ปากทางขึ้นไปฐานมัน นี่ครับฐานมันจะอยู่ตรงนี้ แต่เราคุมพื้นที่ไว้หมดแล้วครับเราเลยไม่ค่อยห่วง ครับอ้าวตอนนี้ก็ไม่มีทหารเฝ้า เพราะ พอไม่มีทหารเฝ้าเราก็ จัดกระบวนทัพครับ จัดกระบวนทัพให้ดี ตอนนี้ครับคอนวอย on the way มันกำลังจะมาแล้วครับ ขบวนคอนวอยจะอยู่ ด้านนี้ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ขบวนคอนวอยเริ่มวิ่งมาแล้วครับมันจะวิ่งมาตามเส้นทางจะสังเกตในแผนที่ว่าเส้นทางที่ขบวนรถคอนวอยจะวิ่งไปทางไหนจะเส้นทางนั้นจะเป็นสีเขียวครับดูจากในแผนที่ประกอบ คอนวอยก็วิ่งแล้วครับแต่ผมขอ จัด รูปขบวนตรงนี้ก่อนครับ จัดไม่ดีเดี๋ยว โดนรถวิทยุมันมาทิ้งบอม ก็เลยต้อง ถึงเราจะคุมเกมได้ก็ต้องระวังหน่อย ก็ถือว่าตอนนี้เราก็กระจายขบวนเป็นที่เรียบร้อย ก็รอขบวนรถคอนวอยวิ่งไปถึงจุดหมายเราก็จะชนะ ด่านนี้ นะครับ รถคอนวอยมันก็จะวิ่งไปตามแผนที่สีเขียว จะมีเส้นทางสีเขียวในแผนที่ ครับ ตอนนี้เราวางกำลังดักไว้ แทบจะทุกจุดครับ นี่ก็เป็นเสาวิทยุต้นสุดท้ายที่เรายึดได้ นี่ครับขบวนคอนวอยก็จะวิ่งมานี่ เสาวิทยุต้นนี้เราก็ ครองไว้เรียบร้อยแล้ว คอนวอยมันก็จะพยายามวิ่งไปตามเส้นทางของมันครับ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ เนี่ยถ้าเราไม่วางกำลังดักไว้ก่อนอาจจะโดนศัตรูลอบโจมตีได้ แต่นี่ผมวางกำลังดักไว้แล้ว ไม่น่าจะมีศัตรูตกค้าง ขบวนรถคอนวอยก็เริ่มวิ่งไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ปล่อยรอมันให้ถึงจุดหมาย มันก็วิ่งมาตามเส้นทางของมันไปเรื่อยๆครับ จนกว่าไปถึงอุโมงค์ที่อยู่ ด้าน ซ้ายบนของแผนที่ ก็ปล่อย มันก็จะวิ่งลัดเลาะมาตามแคมป์ต่างๆ ที่เราได้ยึดไว้ มันก็จะวิ่งลัดเลาะมาเรื่อยๆ ผลสุดท้ายมันก็จะมาถึงอุโมงค์ปลายทาง ด้านซ้ายบนของแผนที่ก็ดูตามแผนที่ประกอบเลยครับว่าเป็นตำแหน่งไหน นี่ครับ ถ้ากระบวนรถคอนวอยเข้าไปจนหมด เราก็จะชนะ เนี่ยครับ ก็ชนะ